กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง125นะครับในการติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผม น้ำตาจะไหล <laughs> ครับผมขอบคุณจากใจจริงนะครับผม ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เพราะว่าผมต้องเลี้ยงลูกนะครับ เนี่ยเลี้ยงไอ้ตัวเนี้ยฮะ ทักทายท่านผู้ชมหน่อย เริ่มคาน เริ่มจับ อะไรไปแล้ววุ่นไปหมดเลยครับตอนนี้แบบโอ้โหต้องคอยจับตาดูเขาตลอดเวลานะครับ โหนมือผมเรียบร้อยแหละนะครับ วัยกำลังเรียนรู้ครับ ต้นปีก็ น่าจะยุ่งค่อยๆยุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะพยายามทำคลิปนะครับเพราะว่าก็คิดถึงท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะฮะ คิดถึงการนำเสนอแล้วก็ เราอาจจะมีการออกทริปกันนะครับ นะฮะ วันนี้เดี๋ยวมาสรุปเหตุการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรา ประจำปีนี้ดีกว่านะครับ เริ่มต้นมาเลยนะฮะต้นปีคุณออยครับจากที่ท้องป่องอยู่นะครับ มีรูปให้ดูคุณออยจากที่ท้องป่องอยู่นะครับก็คลอดเจ้าตัวนี้ ออกมานะครับ ในคืนนั้นผมจำได้เลยว่า ผมหลับอยู่แล้วก็คุณออย ตะโกนปลุกผมบอกว่าน้ำคร่ำแตก นะครับเราก็รีบหอบกันไปเลยฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อรถมีแค่มอเตอร์ไซค์ก็ไปที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งที่ผมเคยทำงานอยู่นะครับก่อนที่จะออกมานะครับก็ฝากครรภ์ที่นั่นแหละแล้วก็โทรเรียกคุณหมอคุณหมอเนี่ยประจำอยู่ที่นั่น24ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับเป็นคุณหมอสูตินะครับทำคลอดคุณหมอคนนี้เก่งมากถึงท่านจะอายุเยอะแล้วนะครับผมตบมือเลยแกดูแลตัวเองดีมากนะครับแล้วขอบคุณมากๆการคลอดเป็นไปอย่างปลอดภัยนะครับผมตอนแรกๆเรากะว่าเฮ้ย ไอ้น้องวายุเนี่ยเราจะลองคลอดธรรมชาติดูนะครับเพราะว่า อยากให้คุณออยฟื้นตัวเร็วๆแต่ว่า สุดท้ายแล้วด้วยความที่ น้องวายุเขาดื้อนิดนึงนะครับก็เลยทำให้ต้องผ่าคลอดอยู่ดีนะครับผมเจ็บรอบเดียวเลยฮะคุณออยก็ตัดสินใจผ่าคลอดนะครับผม เนาะ สรุปก็ผ่าแล้วคืนนั้นก็ได้น้องวายุออกมานะครับตอนนั้นจำได้ว่า ประมาณ เข้าห้องคลอดเนี่ยประมาณตี 4 ตี 5น่ะประมาณนั้นแล้วก็น้องออกมาเนี่ย ประมาณ 7 โมงถึง 8 โมงเช้านะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนาะผมก็รออยู่ข้างหน้าแล้วครับไม่เป็นอันทำอะไรเลย นะครับแล้วก็ห่วงพวกพี่โถที่บ้านด้วยเพราะว่า ก็ยัง เรียกว่าอะไรคือยังไม่ได้ให้ข้าวให้อะไรยังไม่ได้พาเขาไปฉี่นะครับ เนาะ แล้วก็ พอคุณออยอ่ะผ่าคลอดเสร็จแล้วถามคุณหมอทุกอย่าง เสร็จสมบูรณ์แล้วผมก็ถึงขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาจัดการอะไรแล้วก็เตรียมข้าวเตรียมของเพื่อจะ แอดมิดคุณออยนะครับที่นู่นนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยมีรูปมีคลิปขึ้นให้ดูเรื่อยๆนะครับคลิปนี้จะเป็นรูปภาพและคลิปเก่าๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ของหมู่ของบ้านเรานะฮะที่ ต้องถึงขั้นไปหาหมอนะครับคุณออยหลังคลอดนี่โทรมมากๆนะฮะเจ็บปวดเมื่อยทุกอย่างดูสภาพแบบคุณออยแบบ ผอมโทรมมากๆเลยครับผมเนาะแล้วก็หมอต้องให้น้ำเกลือนะครับเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะชุลมุนแต่เราก็ผ่านมันมาได้นะครับ ช่วงเลี้ยงน้องวายุแรกๆเนี่ย ผมว่านะ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิต คือสัตว์ประเสริฐนะฮะก็คือเป็นสัตว์เผ่าพันธุ์หนึ่งเนี่ยแหละที่ ให้การเลี้ยงยากมากอ่ะผมใช้คำว่ายากมากเนี่ยก็มารู้กับตัวนะมันยากมากจริงๆนะ ช่วงเดือนแรกเนี่ยแบบ ไม่ต้องแบบคิดถึงอนาคตเลยนะแค่คิดว่าเฮ้ยให้คืนนึงคืนนึงวันเวลามันผ่านไปวันนึงวันนึงได้เนี่ย โหแม่ง ต้องขอบคุณพระเจ้าแล้วคือแบบโหมันยากจริงๆตื่นทุก2 ชั่วโมงกับไอสิ่งมีชีวิตที่มันแบบ เนี่ย ในตอนมันเกิดอ่ะคือคอเคอเขายังไม่แข็งจับวางแหม่ตรงไหนคือแม้แต่แรงที่เขาจะชูคอขึ้นมาเขายังไม่มีเลย นะครับ แม้แต่การตดแค่ตดเขาก็ร้องเพราะเขาเกิดมาเขาไม่รู้ว่าอะไรคือตด นะฮะอาการหิวปวดฉี่ก็ร้องทุกอย่างร้องหมดเพราะมันเป็น ตอนที่อยู่ในน้ำค่ำความรู้สึกพวกนี้มันยังไม่มีแต่พอเขาออกมาเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาไม่รู้จักว่ามันคืออะไร นะครับดังนั้นช่วงเดือนแรกเป็นอะไรที่แบบ โหสุดๆมากๆเลยคุณ ขอบตาผมกับคุณออยคือแบบไอ้นี่แล้วผมไม่จะต้องเป็นตัวเลี้ยงหลักคือบ้านนี้ผู้ชายเป็นคน ทำงานบ้านเป็นตัวเลี้ยงหลักเนาะ คุณออยเขาก็จะถ่ายรูปเสื้อผ้าขายของเขาไปเพราะว่าฝีมือการขายของกับการถ่ายรูปของคุณออยเขาเหนือกว่าผมนะครับเราก็แบ่งหน้าที่กันอย่างนี้แต่คุณออยมีหน้าที่คือปั๊มนมเรากะว่าจะให้นมแม่เนี่ยทุก เรียกว่า เอาให้เต็ม1 ปีอะอย่างน้อยอะคือสร้างภูมิคุ้มกันไงผมเกิดมานี่ผมภูมิคุ้มกันไม่ดี นะครับ เราก็อาจจะสูญเสีย อะไรตรงนี้ไปนะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูกเราดังนั้น คุณออยก็ทำหน้าที่เป็นการปั๊มนมฮะหลักๆก็คือปั๊มนมแล้วก็มาใส่ตู้เย็นแล้วก็สแปร์ไว้ให้ผมแล้วผมก็จะเอามาแจกจ่ายให้น้องวายุกินแล้วทุกวันนี้ตอนนี้น้องวายุก็กินอาหารได้แล้ว ก็เลี้ยงแบบ ให้ลูก ช่วยตัวเองนะครับก็ใช้มือหยิบจับกิน นะฮะ เป็น ผมก็ลืมไปแล้วมันติดที่ปากเรียกว่าอะไรนะ BLW หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับBLW จำได้แล้ว <laughs> นะฮะ ตอนแรกๆน้องวายุก็ยังงงอยู่ครับมันคืออะไร นะฮะแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มหยิบของเข้าปากกินละ ประมาณช่วง6เดือนน่ะเราเริ่มฝึกแล้วตอนนี้8เดือนเนี่ยคือเขารู้แล้วว่าสิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าสามารถนั่งกินได้อะไรได้นะครับ เริ่มขับถ่ายเป็นก้อนนะครับเนาะ ก็เป็นการกระตุ้นสมองเข้าไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอเคต่อมาอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือ พี่โถครับพี่เจียนโถของเรานะครับไอตัวแสบนะครับลูกรักประจำบ้าน คือ พี่โถป่วยฮะ ป่วยตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเสียน้ำตาไปหลายลิตรมากเลย อาการพี่โถแย่มากเริ่มแบบไม่กินไม่อะไรเริ่มไม่ร่าเริงนะฮะเดิมทีหมาปักทุกคนรู้ว่าหมาปักเป็นหมาที่ตะกะนะครับ มีความตะกะสูงอยากอาหารสูงแล้วก็ alert จะชอบเล่นนะฮะ แต่ว่าพี่โถเนี่ย ตอนนั้นเขาค่อยๆทรุดเนาะ แล้วก็เราหมั่นสังเกตได้นะครับผมถ้าใครเลี้ยงหมาก็หมั่นสังเกตอีกอย่างพี่โถอายุ9ปี10ปีอะถือว่าเยอะแล้วนะในบรรดาหมาพันธุ์เล็กอะแต่ว่าเท่าที่ผมเคยอ่านเขาก็สามารถอายุได้15ปี16ปีก็มีกันมาแล้วนะครับเราก็อยากให้ถึงแบบนั้นเนาะผมว่าการสูญเสียพี่โถตอนเนี้ยมันคงเร็วไปที่เราจะยอมรับอะเนาะ ก็เลยพาไปหาหมอแล้วก็ หมอบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วสาเหตุเนี่ย สาเหตุหลักมาจาก ความผิดของพวกผมเองสองคนผัวเมียเราชะล่าใจเราไม่ได้พาพี่โถไปทำหมันครับ
ใกล้แล้วใกล้ได้ออกแล้วลูกอาการดีขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าไม่ได้พา หมาไปทำหมัน
วันนี้ผลตรวจเลือดดีขึ้นนะรู้ไหมครับ
นะฮะก็เลย ทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันมีการติดเชื้อ
เดี๋ยวขอสังเกตอาการอีกวันสองวันก่อนลูกเนาะ
นะครับ เมื่อเริ่มแก่ตัวนะครับ ก็เสียเงินไปเยอะอยู่ครับในการรักษาแต่ที่สำคัญคือเสี
ฟ้าก็คิดถึงหนูเหมือนกัน
ยใจกันมากๆเลยครับ น้ำตาไหลเป็นลิตรๆเลยผมไปเยี่ยมพี่โถที่โรงพยาบาลสัตว์
ใจเสถียร ร่าเริง
เนี่ยค่อนข้างที่จะ คือทุกวันน่ะเอาเรียกว่าทุกวันเลยดีกว่า ถึงเวลาก็
ระวังใส่น้ำเกลือหลุด
สะกิดบอกแฟนตัวดูลูกทีจะไปดูลูกสาวคือพี่โถผมก็รักเหมือนลูกแท้ๆไง แล้วก็พูดตามตรงเลยนะถ้าไม่มีพี่โถ
ป้าก็คิดถึงหนูเหมือนกันลูก
ก็คงไม่มีน้องวายุ สมัยก่อนผมกับคุณออยเนี่ยอยู่กันเนี่ยกรุงเทพกับเชียงใหม่ นะครับ
รู้ว่าคิดถึงนะ
เรา เลี้ยงสุนัขตัวนี้เหมือนสายใยผูกพันอ่ะ
อย่าเลียมืออย่าเลียมืออย่าเลียมือ
ผมก็รักพี่โถเหมือนลูก
เอาให้หายก่อนเนาะ
แท้ๆเลยนะเหมือนลูกสาวเลยนะ
จะได้ไม่ต้องเข้าๆออกๆเอาให้หายเลย
วันหนึ่งความรู้สึกที่ บางทีด้วยความที่อยู่ไกลเนาะ
พักผ่อนก่อนเอาให้หายเลย
ก็อาจจะมีแบบ จะเลิกกันบ้างไม่เลิกกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาคิดถึง
ทนอีกนิดนึง ป้าก็ทนเหมือนกัน เนาะ
ก็เลิกกันไปเราก็ไม่ได้เจอหน้าไอ้ลูกสาวตัวนี้เราก็มีความผูกพันกันแล้วเราก็เคยลำบากเคยอะไร
ป้าก็ทนเหมือนกัน หนูทนป้าก็ทนเหมือนกันเนาะ
เนาะ มันก็เลยทำให้เรา
เออไม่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 ตัวน้อยนั่งลง
ไม่ได้เลิกกันแล้วก็มี ครอบครัวจนถึงทุกวันนี้ครับกลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่แบบในบ้านมีแต่สัตว์เลี้ยงแล้วก็จะมีเจ้า
นิ่ง นิ่งก่อนนะนิ่งก่อนนะลูกนะ
เด็กชายวายุอยู่ตรงนี้ นะครับผม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ พี่เจียนโถ
ตอนนี้เรากำลังมาเยี่ยมหมาป่วย
นะครับลูกสาวประจำบ้านของเรานะครับ
นี่คือ
เนาะ
หมาป่วย
ก็รักษาจนออกจากโรงพยาบาลครับ
ที่หอบแหกๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ
และ
นะป้า
หลังจากนั้นพี่โถก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
ที่หอบแหกๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ เออ
ถึงตอนนี้พี่โถแกจะทำอะไรช้าลงบ้างเลยตามวัยฮะ
เราจะปีนขึ้นแล้วอีก
นะครับ ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ
ตีนยัน
การดูแล สุนัขอายุมากอยู่นะครับเราจำเป็นต้องเข้าใจนะเขา
ตีนยันหน้าพ่อมันไปหลายรอบ
พวกสุนัขหมาแมวเงี้ยเขาก็จะมีอายุของเขานะครับว่าวัยไหนมาไหนเป็นอะไรนะครับ
ดู รอบๆเขาป่วยกันเนี่ย
ช่วงนี้ก็ทั้งพี่โถแล้วก็พี่ฮานะจังเนี่ยเรื่องการฉี่นี่
ถ้ามันถามได้มันคงจะถาม
ไม่ต้องพูดถึงครับเริ่มทำกันไม่ได้แล้วครับเราก็คอยตามเช็ดตามอะไรเหอะ เนาะ
วันนี้หรือเปล่าวันนี้ใช่ไหม
หรือไม่ก็ จะซื้อผ้าอ้อมให้เขาก็ได้ก็แล้วแต่คนนะครับผม อยู่กันด้วยความเข้าใจนะครับ โอเคต่อมาก็ โอเคมีคุณออยมีพี่โถใช่ปะเข้าโรงพยาบาลไปละนะครับเฉียดตาย
หมดฤทธิ์หมดเดชยังโห
<laughs> เฉียดตายกัน2คนละ
โดนตีนหมาไปหลายตีนมากวันนี้
นะครับ ต่อมาก็หวยมาถูกที่ผมนะฮะไม่รอดเหมือนกันครับ ผมป่วยนะฮะ หลังจาก พี่โถออกจากโรงพยาบาลได้ไม่นานผมก็ป่วย หมอไม่ทราบสาเหตุครับไปหมอประกันสังคมนะฮะ ตรวจไปตรวจมานะครับ กลางคืนทนไม่ไหวไปตรวจอีกรอบครับออกจากบ้านประมาณ ตีสี่ ฮะ การไม่ดีขึ้นผลปรากฏว่า ผมเป็นไข้เลือดออกครับ ครั้งแรกและครั้งหวังว่าจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะครับเป็นไข้เลือดออกนะฮะ คือด้วยความที่ผมก็จบเกี่ยวกับการพยาบาลมาเนาะ เรารู้อยู่ว่าโรคเนี้ยมันถ้าผิดพลาดมามันถึงตายนะครับผมมันยังเป็นโรคที่น่ากลัวอยู่ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้นะครับ เพราะมันจะทำให้ค่าเกล็ดเลือดนะครับ มันลดต่ำลงนะฮะเลือดไหลออกจนตายนะครับแล้วเกล็ดเลือดผมอ่ะมันก็ไม่ขึ้นสักทีครับ จนในที่สุดผมก็ต้องแอดมิดโรงพยาบาลครับ กินไม่ได้กินเป็นอ้วกออกมานะฮะร่างกายอ่อนเพลียมากนะครับสลบโดนเจาะสายน้ำเกลือนะไปไหนมาไหนต้องลาก สายน้ำเกลือนะฮะ ไปทุกที่นะครับเวียนหัวก็เวียนหัวนะครับหัวเจียน คือตอนนั้นเนี่ยคุณออยกอดผมร้องไห้อ่ะ ผมเองก็ยัง 50% ว่าตัวเองจะรอดไม่รอดเหมือนกันนะฮะ นะครับ กอดผมร้องไห้เลย แต่ก็ เจาะเลือดทุกๆชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับรู้แต่ว่าเจาะเลือดบ่อยมากเจาะเลือดแล้วแขนเนี่ยมีแต่แบบรอยสำลีที่อุดปิดเลือดอ่ะข้างนี้เจาะ ข้างนี้เจาะเสร็จอีกข้างนึงเนี่ยฮะ เจาะต่อนะฮะ เจาะจนแบบแขนช้ำอ่ะเพราะว่าต้องเจาะเลือดไปตรวจดูว่าค่าเกล็ดเลือดมันสูงขึ้นหรือยังหรือมันจะลดต่ำลงอะไรยังไงนะฮะ ก็ ด้วยความที่ต้องเรียกว่าคุณหมอต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับคุณหมอเก่งนะครับคุณหมอ ทิชานันนะครับผมขอพูดชื่อจริงนะแต่ผมไม่บอกนามสกุลนะฮะของโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลหนึ่งแล้วกันนะครับที่อยู่ในเชียงใหม่นะฮะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยแล้วก็เรียกว่าคุณหมอเก่งก็ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ รอดตายครับผม แล้วก็ ผมเพิ่งมารู้ว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ด้วย ผมมีภูมิคุ้มกันสายพันธุ์เนี้ยแต่ถ้าผมไปโดนอีก3สายพันธุ์เนี่ยผมอาจจะ ต้องกลับไปแอดมิดอีกก็ได้ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะฉีดภูมิคุ้มกันเอาไว้ครับ บอกตรงๆว่ากลายเป็นคนกลัวยุงขึ้นมาเลยอ่ะแล้วหวยมันมาออกที่ผมอะยุงแม่งมีตั้งเยอะอ่ะแต่ผมมาโดนอ่ะ ทั้งที่ มันไม่ควรจะโดนอ่ะไอ้โรคเนี่ยมันควรจะสูญพันธุ์ไปได้แล้วอ่ะ ว่าเก่งมาโอ้โหผมเคยทำงานรับงานผมเคยเป็นบอดี้การ์ดนะ ปืนเปินอะไรผมไม่กลัวผมรอดจากการโดนแทงมาผมก็เคยแล้ว ผมจะมาตายเพราะยุงเนี่ยนะคุณ ผมจะมาตายเพราะยุงเนี่ยมันแบบโอ้ เฮ้ยรับไม่ได้ว่ะ รับไม่ได้จริงๆครับเนาะ ครับผมก็สรุปว่าปีเนี้ย3คนของบ้านออยช็อป เสียงตาย ทั้งหมดทั้งสามคนเลยไม่ว่าเป็น คุณออยเสียงตายจากการ ผ่าตัดคลอดวายุพี่เจียนโถนะครับ เสียงตายเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับผมแล้วก็ ตัวผมเสียงตายจากไข้เลือดออกครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับเพราะหลังจากนั้นผมก็ทำคลิปได้ไม่ได้เท่าไหร่ก็เลี้ยงลูกยาวนะคะต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจให้เรานะฮะถึง ตอนนี้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะพยายามอัพตามโอกาสแล้วกัน ถ้าวันหนึ่ง น้องวายูเขาเริ่มโตขึ้นผมก็กะจะชวนเขามาทำคลิปด้วยกันเนี่ยแหละเนาะ ครับผมยังอยาก ทำคลิปแคมปิ้งตกปลาหรือว่าเล่า เรื่องเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นในฟังอยู่นะครับแล้วก็คลิปเกี่ยวกับศาสตร์เสริมความรู้มันคือทุกอย่างมันโปรเจกต์อยู่ในหัวแต่ว่าโอกาสที่เราจะได้ทำตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะ นะครับเนาะยังแต่ว่า story จะพยายามอัพเรื่อยๆนะเพื่อไม่ให้เงียบคือคิดถึงคุณผู้ชมจริงๆนะครับผม ถ้าใครชอบหรือว่าใครไม่ชอบหรืออยากให้เราปรับปรุงหรืออยากให้เราทำอะไรกดแชร์กดเมมกด Subscribe มีอะไรก็กดไปนะครับผม นะครับเนาะแล้วขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังตามปรารถนาที่ตั้งใจนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนปีนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับผม